สวัสดีครับเพื่อนๆ RECU ที่รักของอาจารย์มานพทั้งหลายนะครับ วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน พรุ่งนี้เป็นครึ่งเดือนของพฤศจิกายน ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งวันแรกของหน้าหนาว หน้าหนาวก็มีครึ่งเดือนพฤศจิกายน และก็ธันวาคมทั้งหมดนะหน้าหนาวบ้านเราแป๊บเดียวครับ เดือนเดียวเดือนครึ่งครึ่งก็จบแล้วนะครับ แต่ยังไงก็มันก็หนาวขึ้น บรรยากาศมันก็ดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เรื่องที่สองนี่บรรยากาศสองน้ำยังลงอยู่ครับท่านชัชชาติเขาบอกพวกเราเตรียมไว้ใครที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยกใต้ถุนสูง ผมบอกหลายทีแล้วในอดีตนะบ้านที่น้ำท่วมอย่างเช่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาใต้ถุนสูงนะครับ บ้านผมเมื่อก่อน อยู่คลองบางลำพูใต้ถุนต้องสูง เวลาหน้าน้ำก็น้ำเข้ามาอย่างเงี้ยครับพอหน้าแล้งก็ลดลงไป นี่คือคนที่อยู่ริมน้ำเรื่องน้ำนะครับ และอาจารย์ชัชชาติไปดูสิปัญหาของน้ำท่วมกรุงเทพคือแก้มลิงแก้มลิงพระเจ้าอยู่รัชกาลที่9สอนหลายทีแล้ว แก้มลิงทางฝั่งตะวันออกเริ่มชัดขึ้น แก้มลิงทางฝั่งตะวันตกนนทบุรียังไม่มีนะครับ น้ำมันก็เข้าไปทางนนทบุรีปทุมธานีเนี่ย ฝากไว้สำหรับการเลือกตั้งปีที่จะมาถึงนี่ นี่คือเรื่องเนี้ยสองวันนี้วันจันทร์ผมก็จะพูดเรื่อง Greater Bangkok ขณะนี้ต้องพูดถึง Greater Bangkok เปรียบเทียบกับ Greater New York เพราะนิวยอร์กนั่นเพิ่งเลือกตั้งผู้ว่าได้ไม่ถึง2 อาทิตย์ และเป็นผู้ว่าคนใหม่ด้วย เป็นคนอาหรับด้วย อายุไม่มากด้วย แต่ประชาชนเลือก popular มาก ก็เหมือนพรรคอะไรของเราครับพรรคประชาชน popular เหลือเกิน แต่ยังไม่มีประสบการณ์การทำงานเลย ไม่ได้พูดถึงนิวยอร์กนะพูดถึงเราที่จะเลือกตั้งสสในอนาคต แต่กทมอีกเพราะเลือกตั้งผู้ว่าเวลาเดียวกับเลือกตั้งสสใหญ่ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้ ใครจะมาลงผู้ว่าให้กทมบ้าง แล้วก็ไปศึกษาดูซิว่าจะเอาอะไรเป็นตัวขาย ไปดูซิว่านะครับแมมดานี่ซึ่งเป็นผู้ว่าคนใหม่ของนิวยอร์กเวลาเขาจะขายเสียงของเขาเขาเอา policy อะไรบ้าง ผมไม่บอกเราไปดูเอาเองนะครับ แล้วเขาจับหัวใจประชาชนถูก เพราะนิวยอร์กไม่มีหลายเชื้อหลายชาติ คนมาเลือกเขาอ่ะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดนะ2 ล้านกว่าคนมาเลือกเขาล้านกว่าคนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยชนะไปเลยอันนี้ผมพูดเรื่อง Greater Bangkok นะครับ คราวนี้มีอะไรเหมือนกันบ้าง Greater Bangkok ประชากรเยอะหนาแน่นไหมหนาแน่น เขามีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยนะ Public Housing เรื่องแรกเลยนะ เรื่องที่สองเขามีปัญหาเรื่องการคมนาคมในนิวยอร์กไปดูได้ เรื่องที่สามเขามีปัญหาเรื่องอะไรครับ เรื่องอาหารการกิน พวกร้านเล็กร้านน้อยไม่มีนะสี่เขาไม่มีที่จะดูแล เด็กนักเรียนรุ่นเยาว์วัยซึ่งทำงานในนิวยอร์กมีอยู่4เรื่องเขาจะได้หาเสียงเสียงเขาไปไหนในสลัมครับในบรุกลินคนก็เลือกเขาถ้าเปรียบเทียบของเราคือสลัมคลองเตย อาจารย์ประทีปเก่งมากพวกนี้เลือกนะครับในนาม นะครับ โดนี่เนี่ยนะครับผมก็ฝากให้ไปเปรียบเทียบเท่านั้นนะครับจะไม่ลงรายละเอียดส่วนบ้านเรากรุงเทพมหานครมี10ปัญหาของเขามีประมาณ4ปัญหาของเรา10ปัญหาน้ำท่วมเขาไม่น้ำไม่ท่วมเห็นไหมครับเรื่องน้ำท่วมเรื่องแรก2เรื่องสิ่งแวดล้อมเขามีไม่มากเขาไปเกาะอากาศมันหมุนเวียนอย่างเงี้ยแต่เรามีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรามีปัญหาเรื่องขยะเขามีปัญหาเรื่องขยะมันมีบางอย่างเหมือนกันของเรา10เรื่องนะครับผมจะพูดอีกที เล่มหน้าผมจะเขียนให้คนที่มาเลือกตั้งผู้ว่ากทมรุ่นหน้า10ปัญหามีอะไร และท่านจะเอา policy อะไรไปช่วยเขาแก้ปัญหา10ปัญหา ยกตัวอย่างง่ายๆกัน1สิ่งแวดล้อม2คมนาคมนะ2นะฮะ3อะไรล่ะที่อยู่อาศัยคนจน4สลัม5คอร์รัปชัน6น้ำท่วมเรามี10ปัญหาของเขามี3ปัญหาเท่านั้นที่ผมเปรียบเทียบเฉยๆนะครับแล้วเราไปดูอีกทีว่าประเด็นในการหาเสียงกทมอีกปีกว่าๆจะเป็นอย่างเรื่องแรกเรื่องที่2ก็ต้องพูดเพราะว่าขณะนี้ ตัวอย่างของอเมริกานอกจากในเมืองใหญ่ต่อเมืองใหญ่แล้วก็มีประเทศต่อประเทศประเทศต่อประเทศคือเขากำลังจะจัดงบประมาณประจำปีซึ่งมีหนี้เยอะมากนี่ไม่รู้กี่พันล้านดอลลาร์นะครับเขาจะทำยังไงคนที่มาช่วยจัดคือ รัฐมนตรีการคลังเขาชื่อแบสเซต นะครับกับผู้ว่าแบงก์ชาติเขาชื่อว่าพาวเวล คนที่3คือโดนัลด์ทรัมป์ดูที่มันจัดยังไง ถ้าเปรียบเทียบมีกับเราคือเรามีปัญหาเรื่องหนี้สูงก็คือท่านรัฐมนตรีการคลังนะครับ ผู้ว่าททท.รัฐมนตรีการคลังเก่งมากดร.เอก ผู้ว่า Bank of Thailand ดร.อะไรนั่นแหละครับและ3ท่านอนุทินไปจัดนะ เพราะเราใช้เงินเกินตัวนี่ก็สืออยู่ดูที่จะเป็นยังไงไปดูซิว่า concept ของ MMT มันคืออะไรทำไมเขาบอกว่าไม่ต้องกลัว นะพิมพ์แบงค์เข้ามาใช้ได้มันไม่มีเงินเฟ้อท่านไปคุยแล้วก็มาบอกเราท้ายที่สุดคือ พรรค3พรรคเนี่ยนะครับที่อยากจะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเนี่ยจำชื่อขีดเส้นใต้ คิดอะไรไม่ออกก็จะเปลี่ยนปรับปรุงครม.ปรับปรุงรัฐธรรมนูญให้สส มีสิทธิมากขึ้นอีกสทเราคุณภาพไม่ถึงคุณภาพไม่ถึงทำไมไม่ยกคุณภาพสสขึ้นมาสสบ้านเราทั้งผู้หญิงผู้ชายไปดูสิครับ นะครับวัยวุฒิคุณวุฒิประสบวุฒิ ไม่ค่อยมีเลยเป็นใครมาก็ได้คนขับรถยังเป็นได้เลยเนี่ยตายแล้วเป็นสสได้ไง ขอให้ไปตั้ง คุณภาพขั้นต่ำไว้ ไม่รู้คราวหน้านะสำหรับสสสองมีการดูแลเพราะสสเนี่ยเป็นข้าราชการการเมืองนะครับ ท่านไม่ได้เป็นสส ผมเป็นข้าราชการพลเรือน ทหารเป็นข้าราชการทหารสสเป็นข้าราชการการเมือง มีกฎกติกามารยาท อย่าไปนึกว่าท่านสสแล้วเบ่ง นะครับ ไม่จริงหรอกครับ เพราะฉะนั้นไปดูคุณภาพสส แล้วสื่อตรวจสอบนะครับ ไปดูซิคุณภาพเป็นยังไงนะครับ เราไปติดตามดู วันนี้ขอให้ประเทศไทยโชคดีครับ เอาทีละเรื่อง ไปดูซิว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศชาติในการจัดงบประมาณประจำปีทำไง นะครับดรเอกไปช่วยดูหน่อยนะอันนี้แล้วมาดูซิจะเป็นยังไง วันนี้สวัสดีทุกท่านนะขอให้ประเทศไทยโชคดีนะครับ อย่าทะเลาะกัน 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 สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับสำหรับหน้าหนาวกำลังจะมาถึง สวัสดีครับ